สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ แมน Audio และ and Sound นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับ ให้ เพื่อนๆนะท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ได้ดูและได้รับชมกันนะครับ หลังจาก ลูก หอยเชอรี่สีทองนะครับ ก็เป็นอยู่ในบ่ออนุบาลนะครับ ก็เพิ่งจะได้ 3-4 สัปดาห์นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆผู้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ก็อัปเดตคลิปก่อนก็เป็นคลิป หรือท่อ AD นะครับ ก็หลากหลายสาระครับสำหรับ ช่อง Man Audio and Sound นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาพามาดูนะครับบ่ออนุบาลนะครับหอยเชอรี่สีทองนะครับ
Okay.
ก็กำลังน่ารักนะครับกำลัง เติบโตกำลังกินนะครับ กินอย่างเดียวนะครับ กินไม่ สนใครนะครับ กินแล้วก็โตนะครับ ก็คาดว่าจะโตเร็วๆนี้นะครับกินดีขนาดนี้นะครับ ก็ให้หัวอาหารบ้างนะครับ ทุก 3 วันครั้งนะครับ น้องๆเขาก็จะกิน ใบพืชนะครับ ก็จะเป็นแหนนะครับ กินแหนบ้างนะครับ ให้แหนบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบ่ออนุบาลนะครับสำหรับบ่อที่2นะครับ ก็จะเป็นบ่อกำลังฟักไข่นะครับ แล้วก็เตรียมเป็นอนุบาลเหมือนกันนะครับ
Okay.
ก็มีฟัก บ้างแล้วนะครับ มีฟักลงน้ำแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ
Wow!
อันนี้ก็จะ สำหรับบ่อนี้ก็จะเป็นชุดที่2นะครับ เป็นรุ่นที่2นะ ก็จะมีรุ่นที่3รุ่นที่4แล้วก็รุ่นที่5ต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต2รุ่นนะครับว่ารุ่นที่2แล้วก็รุ่นน้องนะครับ รุ่นแรกครับว่า ชุดนี้นะครับก็คือรุ่นแรกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตหอยเชอรี่สีทองน้องๆบ่ออนุบาลนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ